เช้าวันหนึ่งอากาศสดใสกังขาแมวน้อยลายปลาสลิดตื่นขึ้นมาด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น วันนี้ฉันจะออกไปผจญภัยดูโลกกว้าง กังขาพูดกับตัวเองแล้วก็ออกเดินทางสู่ป่าใหญ่ กังขาเดินลัดเลาะผ่านต้นไม้สูงใหญ่ ดอกไม้หลากสีและผีเสื้อที่บินว่อน ที่นี่สวยจังเลย กังขายิ้มตื่นเต้นแต่มองไปข้างหน้าก็เห็นถ้ำมืดน่ากลัวอยู่ลิบๆแมวน้อยเดินเข้าไปใกล้ถ้ำอย่างระมัดระวังข้างในนั้นเงียบเชียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น มีอะไรอยู่ในนี้กันนะ กังขาค่อยๆย่องเข้าไป ภายในถ้ำมีเพียงความมืดและเสียงลมพัดกังขารู้สึกกลัวเล็กน้อย แต่ก็ไม่ถอย แม้จะมืดแต่ฉันก็ต้องกล้า เขาสะกดใจตัวเอง ในที่สุดกังขาก็เดินออกจากอีกด้านของถ้ำแสงแดดสาดส่องลงมา เขาหลับตาสูดอากาศเต็มปอด ฉันทำได้แล้ว กังขายิ้มกว้างอย่างภูมิใจ แมวน้อยวิ่งกลับบ้านด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความสุข วันนี้ฉันได้ผจญภัย และเรียนรู้ว่าความกล้าคือการก้าวข้ามความกลัว จากนั้นกังขาก็หลับฝันดีพร้อมรอยยิ้มเล็กๆบนใบหน้า